จริงๆแล้วปืนยาสลบถ้ามันยิงได้3 นัดอะมันจะแม่นมากเลยนะ พอมันยิงได้ไม่จำกัดแล้วมันยิงไม่โดนเว้ยมันจะออกขอบจออย่างเดียวเลย ซึ่งเราไม่ควรทำ
ก็แม่นนี่
โอ้ย
ก็มันแม่นเพราะมันยังไม่ได้ทำบั๊กไงมันเลยแม่นไง
อ๋อ
ใช่ปะล่ะ
อืม อะไรจะทำอะไร
<laughs>
ไอ้ถัว
แต่เราเน้น
ไม่เสียงมันขาดๆเนาะ
เออบอกแล้ว ซื้อใหม่ๆซื้อใหม่
รู้ว่าทำไม หนูเพิ่งซื้อมาใหม่พี่อันนี้ คือใหม่ใหม่แล้ว
<laughs> อ๋อได้เป็นเมด เฮ้ยใครอยากเพิ่มเลือดไหมครับ
ได้เป็นตะตองไป
เลือดฟรี เลือดเท่าไหร่กันอะ
101ครับ
โอ้
80
รู้เรื่อง ไงทำทีเดียวติดว่ะ คนมันโคตรเก่งโคตรตึงไง แล้วไม่มีใครรถเข็นไปด้วยเหรอ
ตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะ
อะไร
หนึ่งโป๊ะ
Holy fucking
เฮ้ยมาถึงก็16,000เลยเหรอเดี๋ยวนะแปลกๆนะ รวยกันเกิน
เอานอนไหม หรือมันตั้งได้
เอานอนเราไม่เอาตั้งไว้เหรอ ถ้าตั้งมันประหยัดที่นะ
ตั้งไว้ก็ได้
แต่มันจะไม่ได้ว่ะ
แต่พี่ตั้งไว้นะ
พี่ว่าไม่น่าได้อะ <laughs> ไงดี นอนแล้วกันทั้งนั้นนะ
พี่เอาอันนี้ก็เอานอนพี่เอานอนไว้สิ
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มานอนก็นอนอะ
พี่เอานอนไว้ก็ได้เออ นอนเฉียงเฉียงก็ได้ นี่ไง เอานอนเฉียงเฉียงจะได้มีพื้นที่หน่อย เพราะมันวางของทับได้อยู่แล้วนี่
ใช่แล้ว
นี่ไงโอเคแล้ว
แดงแดงแดงครับอ๋ออ๋อ
เมื่อกี้เกิดอุกกาบาตตกเว้ย
ที่ไหนอะ
ทำให้ไดโนเสาร์ตายหายไปเลย
ไดโนเสาร์อะ
เออไดโนเสาร์หายไปเลยเว้ย
เฮ้ยมันแพงนะไดโนเสาร์อะ
แต่อุกกาบาตมันตกเลยไดโนเสาร์มัน
19,000 19,000หายไปแล้ว
ใครทำ
ไม่รู้ว่าหนูไม่ได้แตะเลยเลยแต่ว่าหนูหยิบจานเขียวอย่างเดียว
ไป
อย่าเลิกลากได้ไหมอะทำไมทำตาอย่างเงี้ย
อะไรใครเลิกลาก ใครเลิกลาก
ก็มีอยู่สองคนอ่ะพี่พีกับพี่วินอ่ะหนูไม่เกี่ยว
เฮ้ย
อุ้ย
กูต้องฆ่าปิดปากแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ปืน ใครมีปืนใครมีปืนครับยิงลุงหน่อย
เออกระทืบกระทืบกระทืบ
เยี่ยลงปืน
เออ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  พี่ทำบั๊กมาแล้วพี่ลืม ไปว่าตัวเองมี
ลุงโดนกระตืบ
<laughs> ลุงโดนกระทืบ เออกำไรว่ะ
หนูหยิบเองหนูหยิบเองหนูหยิบเอง
โอเคหยิบเอง
แถไปกับพื้นด้วยนะ
โอเคหยิบเองเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย
อันนั้นมาป้าผีเด็กปะ
มีเหรอ
มีเมื่อกี้เสียงเด็กมาร้อง
มันได้ยินเสียงหัวเราะเด็ก
โอ้ แต่ละคนหูฟังดีกันจัง ไม่ได้ยินอะไรเลย
พี่หูฟังไม่ดี
ที่ผมหูฟังดีเพราะว่าผมใส่แว่นออฟตัสไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
เอา เดี๋ยว พี่อย่าเพิ่งยกไปนะเดี๋ยวหนูเอารถเข็นมามันชิ้นจิ๋วอะ
ใส่แว่นออฟตัด เดี๋ยวบ้า เฮ้ยเฮ้ยไอผี
เฮ้ยมี
ขโมย
ไอ้
ไอผีลักพาตัวมันอยู่ไหนแล้ววะ
ไปที่เบนแล้วมั้งไปเนี่ย
คิดว่าใครจะโดนอุ้ม
มีผีเด็กด้วยนะเมื่อกี้ว่า
ต้องยิงให้มันสลบก่อนพี่ผีเด็กอะได้อยู่นะ แล้วก็ลุมตีมันเลย
นี่มาเอาแจกัน
แต่การใส่รถเข็นก็ได้ เอานอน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 
นอนนะนอนโอเค
หมายถึงแจกันเนาะ
เอาแจกันนอน
อ๋อ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีๆให้นอน
เฮ้ย
พี่หนูจะให้พี่นอนทำไมล่ะ
มันสลบเปล่าเฮ้ยไม่โดนนี่หว่า
นึกว่าแบบเห็นดึกแล้วอยากให้นอนอะไรมีกลัวง่วงอะไร
พี่ไปนอนไหม
<laughs>
<laughs>
ไปนอนได้เหรอ
เย้ยใจเย็นๆโอ้โห
เนี่ยตามจริงตีหนึ่งกูไม่อยู่แล้วเนี่ย
อยู่ด้วยกันก่อนหลายๆคนก็
เขาไล่ผมไปโดนนะคุณเขาบอกทำไมมึงไม่ไปโดนเขาพูดแบบนั้น
ดี เอ๊ะ มาสลบมาสลบ มาสลบมาสลบ มาสลบ
อ๋อเหี้ยกูดึงดราม่าอยู่ ว้ายคนละตัว
เอาอันนี้ไปก่อนเลย เอาไอผีเด็กมันไปแล้ว จังหวะเมื่อกี้ถ้าเกิดโดนอุ้มอ่ะก็ได้คอนเทนต์นะดิโอ้ไม่ทันคิดว่ะ
แล้วใครล่ะใครจะเป็นคนสร้างคอนเทนต์ล่ะ
<laughs> ใครที่โดนอุ้มไง
กูเหรอ
ใครที่โดนอุ้มไงใครก็ได้ นั่งก็คิดว่ามีผีเถอะ
หาของเฮ้ย
เฮ้ยไอ้นะ
มีคนมาแอบกินขนมตรงนี้ มันมีคนมาแอบกินขนมตรงนี้
อุ้ย
หมด โอ้เมื่อกี้เปิดตู้เย็นแล้วก็กินขนมกุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกับเนี่ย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  ว่านี้กินไปทั้งซองอ่ะกูดูทรงแล้วแบบกินซองไปด้วยอ่ะ โอ๊ยไอ้โว้
ลองทำดู
ไปนั่งแอบกินไส้มันก่อนไหม
ก็ไม่ได้ ก็มันหิวอ่ะมันตีหนึ่งแล้วอ่ะ
เออว่ะ
ถ้าหนูไปชงโกโก้มาเดี๋ยวพี่ก็หากินแก้ว <laughs> กินถุงพลาสติกแทน
<laughs> เอามั่งแล้วกัน
อย่าไม่ต่างกันเลยแย่
น้ำเสียงไม้ยังดูดเลย
โอ้โอ้โอ้มา โอ้มานี่มานี่โอ้มานี่
นี่กำลังกินข้าวโพดอยู่
มานี่มานี่ เฮ้ยโอ้มานี่แป๊บ โอ้มานี่แป๊บนึง เห็นเตาไฟปะ จะ
นะ
ยิงให้มันสลบจอมันยัดใส่เตาไฟ
ไม่ไม่เข้าเตาไฟมันจะมือ
<laughs>
เราจะไป พี่มีผีเด็กตรงนี้มีผีเด็กตรงนี้
เดี๋ยวไปทำอะไรน้องเขาเป็นแค่เด็ก
ยิงมันดิพี่
สลบแล้วมันสลบมันสลบ มันสลบมันสลบ
เออ
มันเมื่อไหร่จะเจ็บ
เลย
มันเจ็บวันไหนบอกด้วย แล้วทำไมมาทุบอยู่หน้าเราวะเนี่ย จริงๆมันโดนปะ อ้าวมันวาร์ปหนีเลย มันวาร์ปหนีไปแล้ว
แล้วอันนี้คือพี่ปิดประตูฟาดหนูทำไม
อ้าวมันไปแล้วเหรอขอโทษโทษโทษ
มันไปตั้งนานแล้ว
โอ้ยเวียนหัวว่ะกูจะอ้วกอ้าวปวด
หายากินก่อน ช่วงนี้สนับสนุนโดยยาพาราเซตามอล
อันนี้เข้าป่ะ
ไม่ได้เข้า
อ๋อไม่เข้านะ
<laughs> เอารถอยู่ข้างหลังไปไหน หารถไม่เจอ รถอยู่นี่ไงเนี่ย
ใครมันเลื่อนรถเข็นมึงวะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ ตายเถอะ ไอ้นี่มันชิ้นใหญ่เกินว่ะเอาเข้า checkpoint เลยก็ได้นะ เนาะ checkpoint อยู่นี่อ่ะ เอา checkpoint อยู่ไหนอ่ะ
พี่จะถือพี่อ่ะ checkpoint อยู่ข้างในพี่ถือเข้าไปข้างใน
ได้ครับ ใครดึงไว้เนี่ย ไม่ไปไม่ได้ดึงไปเมื่อกี้ไปผัก ไปผัก คิดว่าเหลือกี่บาท ถึง checkpoint อ่ะ
อืม
สัก 2,000 ก็ยังดีไป สัก 2,000 ก็ดีใจ โอ้ยจกขนมเบาๆหน่อยเถอะ พอละ
เนี่ยพี่
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหิวกัน
ก็พี่กินข้าวแล้วอ่ะ
นี่ สมควร นั่นแหละเอาไปทางนั้นแหละดีละ
หมดแล้วหมดแล้วพี่ไม่ต้องเขียนลึกก็ได้
ครบยัง
ไม่จะเข็นไม่ให้มันลุก
เฮ้ยพี่วินไปไหนอะ
โอเคเลยพี่
พี่วินไปเอาของอีกฝั่งหนึ่ง
อ้าว กลับครับทุกคน มันหมดแล้ว
โอ๊ย
ไม่ทัน
อะไรไม่ทัน
หมายถึงว่าเอาของใส่ไม่ทัน ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย ข้ามมันเลยปะล่ะข้ามมันไปเลยปะล่ะ ไม่ต้องสนใจมัน
และไม่ต้องเสียเวลา
อืม เงียบจังเลย
แต่ไม่น่าหนูหมดแล้ว
ช่วยกูด้วยกูเพิ่งมาถึงยาน
เอามันสลบมันสลบมันสลบอย่าไปสนใจมันมันสลบมันสลบมันสลบพี่วินสลบ <laughs> พี่วินสลบ
มันจับดูคนด้วยนะ
เอาวะ ปืนยังแบก
มาคนแรกไอ้ที่โดนมอนหอกงเลย
ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาถึงยานแม่งลากกูออกไปนอกยานไอ้เหี้ย
อันนี้ตั้งใจแล้วแหละ ถ้าจะดังขนาดนี้ตั้งใจแล้วแหละ
หนูพยายามเบาสุดแล้ว
คนที่เขาจะ แอบกินเขาต้องแบบว่าค่อยๆจับทีละนิดเขาจะไม่ขยี้เขาจะไม่ขยี้เหมือนขยี้ผ้า ใช่ไหม จะทำให้คนอื่นหิวใช่ไหม
ก็ พี่ทำให้หนูหิวก่อนพี่กินข้าวมาแล้ว
อยากได้หรอ
กระโดดแล้วกัน
อยากได้ก็เอาไป เอ้ย
ระวัง
อยากได้อะไรจัดเลย
เอา อุ้ย
เอาที่มันเงินพอได้ไหมล่ะ อันนี้มัน 98K มันไม่พอดิ ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
สเตมิน่าไปอีก
อันนี้ได้ทำบั๊กสองคนอ่ะ คนละปืนก็ สบายสบายแล้วผีไม่ได้สู้เราหรอกเฮ้ย
อืม
ไอพี อุ้ย อร่อยไหม
น่าสติงสติง เอ็กต้าจำ
ยังไม่รู้ตัวด้วย
อะไรกันครับเนี่ย
ดูเขาทำ ดูเขาทำตัว
เดี๋ยวพี่ไปคุย เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์หน่อย พีพี
หืม
ลูกซองกระบอกนี้มันหลุด QC จากโรงงานหรือไงวะ ไกลมันไม่ดีหรอ
ถูกอยู่ดีๆมันก็ลาดเองไงเด็ก
เออ
อืมนั่นเอง
อะไรอ่ะ
จะไปดูไลฟ์สดที่ไม่หนูดูอยู่ตอนเนี้ย
โอ้ย เฮ้ย เห็นไหมนะมันยิงเองอะนะ
ไม่เชื่อ
ออกมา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 จะ เดี๋ยวตายนะออกมาเดินออกมา เดินออกมา
เออ
เออ
เหลือ 8,000อะ
กูรับไม่ได้ว่ะแม่งมีแต่คนดีเกินไปกูแอบฆ่าใครยากยากแม่งไม่มีใครให้ความร่วมมือกูเลย
ยังไงดี
โอ้โหเฮียมียันมอไซค์กูไม่ไหวละ
นี่มีใครตายหรือเปล่าวะ อย่า
ไม่มี
หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย